โย่สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเมง Jino วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
ไอ้เหี้ย
เอ่อ
โทษทีนะครับทุกคนครับ ผมคิดมุกไม่ออก
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเองนะครับ Jino วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bee Swarm Simulator กันอีกแล้ว ใน part ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเออ อืม นั่นแหละแปดเดือน บ้ามาก และสาเหตุที่ทำไมผมถึงหายไปตั้ง แปด เดือนจากการเล่น Bee Swarm นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเกมเกมนี้เลยนะครับ กินเวลาไปตั้ง หก เดือนนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Grow a Garden นะครับ โทษเกมไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ผิด โอเคครับทุกคนครับ หลังจากที่เราได้อธิบายเหตุผลไปแล้ว เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยนะครับ และใช่ในคลิปนี้คุณก็เห็นแล้ว Supreme Star Amulet ตอนนี้ดูดิ ผมเหลือแค่อีกหนึ่งผึ้ง gifted นะครับ อีกแค่ผึ้ง gifted ตัวเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้ปลดล็อก Supreme Star Amulet นะครับ ซึ่งเงื่อนไขของมันก็คือต้องมีผึ้ง gifted ห้ามซ้ำกันนะครับ เออ แค่นั้นเลย โอเคครับทุกคนครับดูนี่นะครับ นี่ก็คือ Star Trip นะครับ ผมได้ทำการเตรียม Star Trip ไว้แล้วนะครับ เออ แล้วก็ไอ้ผึ้งตัวที่ผมจะเล็งทำให้มันเป็น gifted นะครับ ก็คือผึ้งเออระดับอีเวนต์นะครับ ใช่ระดับเอออีเวนต์นั่นแหละ ซึ่งผมว่าผมจะให้ตัวนี้นะครับ Toppy Bee ผึ้งหมาน้อยสุดโหดนะครับ สาเหตุที่ทำไมผมถึงอยากให้มันเป็น gifted นะครับ ก็เป็นเพราะว่าไอ้ผึ้งตัวนี้นะครับ เมื่อมันเป็น gifted แล้วนะครับ มันจะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราใส่ treat ให้ผึ้งเรากินนะครับ หรือว่าขนมแหละ ถ้าเราเอาขนมให้ผึ้งเรากินนะครับ มันจะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันดีมากเลย bro โอเค ขอใส่เลยแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ โอ้โห ยิ่งอุบาทว์กว่าเดิม เป็นสีดำ What the hell โอเคนะครับ ปลดล็อกเงื่อนไขการได้ Star Amulet ไม่ Supreme Star Amulet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออ โหดมากนะครับ แค่ต้องมีผึ้งห้ามซ้ำกัน ยี่สิบ ชนิดนะครับ จี จี no easy เลยนะครับ โอเค เสียเงิน หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ จัดไป โอเค โคตรโหดเลย ได้ของโคตรโหด มันมี passive ด้วยนะครับ Guiding Star อ๋อ อันนี้รู้อยู่ Guiding Star นะครับทุกคนครับ ความสามารถของมันคร่าวๆเลยนะครับ แค่คุณต้องเก็บ boost pollen นะครับ นั่นก็คือไอ้พวกแบบดอกไม้ที่มันเป็นรูปโทเค็นที่แบบบวกเปอร์เซ็นต์เออสีฟ้ากับสีแดงครับ เก็บให้ครบประมาณน่าจะ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ผมจำได้ก็คือเออนั่นแหละ สองร้อยห้าสิบ โทเค็นแล้วหลังจากนั้นมันจะมีดาวโง่ๆไปเกิดในทุ่งดอกไม้ที่คุณไม่เคยไปเก็บนะครับ เออเอาง่ายคือแบบที่ที่คุณเก็บน้อยที่สุดนะครับห้าทุ่งนะครับ เออประมาณนั้นเลย โอเค เราไปสุ่มอันต่อไปเลยนะครับ อันต่อไปได้ What the hell โอเค ผมขอตัดไปถึงตอนที่ผมได้สิ่งที่ผมต้องการเลยนะครับทุกคนครับ ในที่สุด เบรอได้มาแล้วนะครับ ดาวอะไรไม่รู้ Catching มั้ง Star Amulet ไม่ star ธรรมดาหรอกเออ และใช่ทุกคนผมต้องขอบอกได้เลยว่าผมเสียเงินไปเยอะมากแต่สิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ อืม ไมค์ผมเป็นไรไม่รู้ครับ เสียงแม่งตัดๆนะครับ แม่งไมค์จีนนะครับผมซื้อไมค์จากจีนมา แต่ช่างเรื่องนั้นไปเถอะ เราได้มันมาแล้ว เราได้เฮียอะไรไม่รู้ โอเคนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าวิธีการใช้ Scorching Star นะครับ มันใช้ยังไงนะครับ คือวิธีการใช้นะครับ คือคุณต้องเก็บเอ่อ token boost นะครับ token boost ที่เป็นรูปเออดอกไม้นะครับ สีแดงนะครับให้ครบประมาณ สามสิบ อันนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีดาวอะไรไม่รู้นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ หลังจากที่มันโผล่ขึ้นมาแล้ว คุณสามารถทำให้มันโตขึ้นได้นะครับถ้ามันโตขึ้นมันจะทำให้คุณเก็บดอกไม้ได้เยอะมากขึ้นนะครับ วงเล็บเป็นสีแดงเท่านั้น วิธีที่คุณจะสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ คุณต้องมีผึ้งที่มีความสามารถในการสร้างไฟขึ้นมานะครับ อย่างเช่นเอ่อ Fire Bee หรือไม่ก็ Spicy Bee นะครับ ยิ่งมีเยอะนะครับ ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากที่จะทำให้มันใหญ่นะครับ เออโอเคทุกคนครับ ถ้าสมมติว่าผมให้ข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ Why so serious และก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมไม่มีอะไรทำนะครับ ใช่กูไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนผมจะทำการพาทุกคนนะครับ ไปตีปูกันนะครับ ใช่เราจะไปตีปูครับ ปูมะพร้าวรู้จักไหมปูมะพร้าวอะเฮือโดนเพิ่งเลเวลสิบสองกูไอ้กากแตกไปซะไอ้โง่เอ้ย เอาละนะครับทุกคนครับแล้วในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้นะครับค่อนข้าง
ปัญญาอ่อนมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ เออถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ